สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับไปดูการผลิตแหวนรูปทรงมาลายูพื้นถิ่นที่นับวันจะเริ่มหาช่างทำแหวนแบบนี้ยากขึ้นและน้อยลงตามกาลเวลาที่ชุมชนจะนะแห่งนี้นะครับมีช่างที่มากประสบการณ์และฝีมือดีจนหาตัวจับยากอยู่ท่านหนึ่งเขามีชื่อว่าแบมะช่างทำแหวนแห่งเมืองจะนะ การจะเป็นช่างทำแหวนที่มีเอกลักษณ์และลวดลายที่สวยงามนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับกว่าจะมีฝีมือและได้การยอมรับจากลูกค้าย่อมต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความชำนาญมานานหลายปีนายมูฮัมหมัดบือราเฮงหรือช่างมะคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแหวนรูปทรงมาลายูสวยๆงามๆมานับพันวงเขาได้ผ่านอะไรมามากมายจากอดีตสู่ปัจจุบันกว่า 30 ปีช่างมะยังคงยึดอาชีพช่างทำแหวนเป็นเครื่องมือในการหารายได้หลักให้กับครอบครัวมาโดยเสมอนับวันนะครับลูกค้ายิ่งมากขึ้นเพราะเขายึดในจรรยาบรรณที่ว่าช่างทำแหวนจะต้องซื่อตรงกับลูกค้าตรงไปตรงมาทำการกำหนดราคาอย่างสมเหตุสมผลและให้การแนะนำในทุกๆเรื่องของการทำหรือซ่อมแซมแหวนเพื่อให้ลูกค้าได้รับความคุ้มค่ามากที่สุดเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับช่างมะช่างทำแหวนแห่งเมืองจะนะกันเลยครับทุกคน
เราอยู่ในวงการช่างทำแหวนมากี่ปีแล้วครับแบมะ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็ประมาณ20-30 กว่าปีแล้วครับ
เราย้อนอดีตกลับไปนิดนึงคือช่วงแรกๆนั้นเป็นไงมาไงแบมะถึงได้มา สนใจการเป็นช่างทำแหวนเนี่ยครับแบมะ
ก็เริ่มแรก ช่วงเด็กๆอะนะ
อ่า
ก็ ชอบงานฝีมืออะไรประมาณนี้ไม่ว่ารูปวาดภาพหรือว่า
อืม
ช่างอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับช่างอันเนี้ยนะ
อืมครับครับ
ก็เริ่มแรกก็ ตอนอยู่โรงเรียนก็เอา เมล็ดปาล์มอะ
อืม
เมล็ดปาล์ม
ครับ
กะลาปาล์มอะนะ
ครับครับ
เอามาปรุงแต่งทำเป็นแหวนใส่ก่อนเริ่มแรก
อื ม
มีแกะลายมีเติมแต่งอะไรประมาณนี้ก่อน
ครับครับ
พอหลังจากนั้น เรียนจบม.6 ก็ พ่อบอกว่า จะเป็นช่างอะไรเขาถามช่างมอไซค์ ก็อ้าวไม่ดี ก็บอกเป็นช่างทำแหวนดีกว่า
อืม
มือมันไม่เลอะเขาบอกมันเป็นงานส่วนตัวมันเป็นงานนี้ดีเขาบอก
อื ม ครับ
ก็เลย ไปทำที่ เป็นญาตินะ
ครับ
ปกติ ช่างทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะสืบทอดให้เฉพาะทายาทเป็นญาติเป็นลูกหลานอะไรประมาณนี้
อืม ครับครับ
ครับ ก็เริ่มแรกก็ทำเข้าไปทำที่ร้านเลย
อืม
คนอื่นเขา ไม่รู้น่าสนใจไม่สนใจแต่ผมชอบงานนี้ ผมเริ่มต้นทำงานก็ ประมาณปีกว่าๆผมเริ่มทำเป็นแล้ว
ครับ
ผมทำเป็นแล้ว ก็เป็นที่รักของอาจารย์นะ
อื
<laughs> ผมทำเป็นเร็ว
ม <chuckles> ครับ ครับ
ครับ
เรียนรู้เร็ว
เรียนรู้เร็วใช่
ทำได้เร็ว อืมเพราะว่าเรามีความชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
เพื่อน ครับเพื่อนเขาอยู่ข้างๆก็เขาก็มาอยู่เป็นปีแล้วเขายังไม่ได้ชำนาญเหมือนผมผมปีหนึ่งก็ เก่งกว่าเขาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ครับเราใช้เวลาฝึกฝนตรงนั้นอยู่นานไหมแบบมะ
ก็อยู่ประมาณสองปี
อืม
ครับ2 ปีเนี่ย แค่ขึ้นตัวเรือนแหวนอย่างเดียว
อืม
ลายยังแกะไม่เป็นยังไม่ได้ยากครับลายแกะลายแหวนนี่ยาก
มันยากมันยากขนาดนั้นเลยเหรอมะ อืม
ยากมากเลย เพราะว่าลายแหวนอย่างลายไทยเนี่ย มันจะต้องอ่อนช้อยด้วยลายแข็งกระด้างมันก็ไม่เป็นลายไทย
อืม
ครับ ผมแกะส่วนมากที่ว่าถนัดก็คือลายไทย
ครับ
ครับลายกนกนะ
อืม
เริ่มต้นก็เล็กๆน้อยๆก่อน
ครับ
มีโต๊ะสักอันหนึ่ง
อืม
ทำแหวนไม่ได้ขยายคิดว่าจะขยายกิจการอะไรใหญ่โตอะไรหรอกแค่ทำได้ส่งลูกเรียนแค่นั้น
ครับ อื ม
แต่ก็พอมาเรื่อยๆคนก็ชื่นชอบอันนู้นก็มีออเดอร์สั่งมา
ครับ
มันก็ต้อง ใช่ไหมก็ต้องเปิดร้าน
จริงๆจังๆแล้ว
กิจการมันก็จะต้องใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ
<chuckles> ครับครับครับ
มันต้องซื้อเครื่องมือซื้อนู่นซื้อนี่มาทำ
อืม
ครับ ก็ สำหรับว่าในอำเภอจะนะก็ มันมีต่างจังหวัดก็มี
ครับ
เข้ามาสั่งทำอะไรจะเดินทางมาจากปัตตานีทั้งที่ปัตตานีเขาก็
อืม
มีอยู่แล้ว
ครับ
ช่างก็มีแต่เขาก็ชอบในฝีมือของเรา
อืม ครับ
เขาก็ตามมา
ครับ
จากปัตตานีมั่งยะลามั่งทีนี้ก็ ลงเฟซมั่งใช่ไหมลงเฟซลองดูลงเฟซดูทำเพจดู
ครับครับ อืมก็ตอบรับดีนะ
<laughs> ก็ตอบรับดีครับก็ต่างจังหวัดแล้วทีนี้ไปไกลแล้วไปกรุงเทพมั่งนครสวรรค์มั่งนครโอ้ทุกจังหวัดเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยร้านเรามาเปิดที่จะนะก็จริงแต่ว่าวิชาความรู้แล้วก็ศาสตร์ในเรื่องของการทำแหวนเนี่ยเราได้มาจากปัตตานี
ครับ ได้มาจากปัตตานี
มาจากอาจารย์กูรูจากปัตตานี
ครับ ครับต้นแบบมาจากปัตตานี
แล้วเราก็มาต่อยอดเรียนรู้ลวดลายเพิ่มเติมเพราะว่าของปัตตานีจะมีเฉพาะลายมาลายู
ครับเรียนรู้ ลายมาลายู
แต่ว่าใบมะก็จะมีการแกะลายเป็นลายไทยลายกนกด้วยดังนั้นเราต้องศึกษาเอง
ครับเราก็ต้องดัดแปลง ใช่เราก็ต้องดัดแปลงเอาเอง
อืม
แล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม
เพื่อจะได้ตอบโจทย์ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเราไม่ใช่มีแต่มุสลิมอย่างเดียวลูกค้าไทยพุทธก็มี
ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใบมะครับจรรยาบรรณของช่างทำแหวนนี่มีไหมใบมะ
มีครับ
ยังไงใบมะ
ก็จรรยาบรรณของช่างทำแหวนก็มันก็เหมือนกับ จรรยาบรรณ ของอาชีพทั่วๆไปอะครับ
ครับครับ
อย่างเช่น น้ำหนักทองมั่ง
อืม
น้ำหนักเงินที่มาหรือไม่ก็ราคา
อืม ครับ
ราคาอย่างแต่ก่อน ราคาไหนเราก็ต้องขึ้นราคาตามตลาดเขานะรับเหมือนราคาทั่วๆไปยากง่ายยังไงเราก็ว่าอธิบายให้ลูกค้าฟัง
อืมอืมอืม ครับ อืม
อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่างานนี้มันยากนะไม่ใช่ว่า
อืม
เราตั้งใจบอกว่ายาก และทีนี้เราจะไปควันเขาอย่างนี้มันก็ไม่ถูก
อืม ไม่ถูกครับอืม
มันอยู่ในจรรยาบรรณของเรา
ครับ
ราคาสมมติราคา500เราก็ต้องบอกว่า อันนี้มันยากไปหน่อยนะขอเพิ่มราคาหน่อยได้ไหมเพราะมันทำยากแหวน
ต้องตรงไปตรงมา
ต้องไปตรงมากับลูกค้าก็แค่นั้นนะครับ
อื มครับ
สมมติว่าแหวนเขาเอามาซ่อม
ครับ
มันเป็นช่างอื่นทำ
อืม
เราก็ไม่ได้บอกปัดเราบอกว่าเราซ่อมได้ที่อื่นบอกว่าซ่อมไม่ได้แต่ผมบอกว่าอ้าวซ่อมได้
ครับ อืม
เห็นใจลูกค้าบางทีคนเรา
ครับ
ฐานะมันต่างกัน
อืม
คนตัดยางเขาก็จะใส่รายอใช่ไหม
ครับครับ
เขาก็จะใส่รายอ มาถึงปุ๊บแบมะเนี่ยซ่อมได้ไหม
อืม
แต่บางคนเราก็ไม่ได้ว่าใครนะ
ครับ
บางคนเอาเขาไปมาแล้วหลายร้าน
อืม
แบมะไปมาแล้วหลายร้าน
อืม
เขาบอกว่าจะให้ขึ้นตัวเรือนใหม่อย่างเดียวขึ้นตัวเรือนใหม่มันหลายบาทไปมะ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม ทีนี้บอกว่าแบมะช่วยทำหน่อยได้ไหมบอกว่าได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทำเท่าที่ทำได้
ครับ
แต่เผอิญทำออกมามันดี
มันดีเกินคาด <chuckles> ครับ
มันดีเกินคาดเขาก็พอใจ ในการทำของเราประมาณนั้น
นี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของจรรยาบรรณที่ช่างทำแหวนทุกคนต้องมีนะ
ครับใช่
การซื่อตรงกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
สมัยก้ม
กรมสลาม
เฮ้ป้ามาทำอะไรครับวันนี้
ไม่มาตัด สร้อยมือปลอม
อ๋อมาตัดสร้อยข้อมือใช่ไหมครับปกติแล้วมาทำที่ร้านช่างมะนี่บ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็มาตัดบ่อย
ตัดบ่อยนะรู้จักช่างมะมานานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
ก็มานานเหมือนกันแหละมาอยู่บ่อย
เหรอครับแล้วปกตินี่เอาอะไรมาทำบ้างครับที่นี่
ๆแบบเป็นสร้อยมืออะไรพวกนี้มาตัดมา
สร้อยมือไหนครับมะขอดูหน่อยมะเนี่ยสร้อยข้อมือเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้มาตัดให้มันสั้นลงใช่ไหมแสดงว่ามะผอมลงใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
ตัดให้มันสั้นลง เปล่ามันยังไงอ่ะมันซื้อมามันหลวมอ่ะ
อ๋อซื้อมามันหลวมนี่ก็มาให้ช่างมะตัด
อืม มาโชว์ของปลอมเหรอ
<laughs> นี่ของแท้ครับไม่ใช่ของปลอมมากแกโกหก
ปลอมปลอมค่ะ <laughs> ไม่มีแท้ ไม่กล้าใส่คนแก่ๆเนาะ
<laughs> ครับ ทำไมผู้หญิงเขา ต้องคู่กับเครื่องประดับด้วยครับมะ
ก็มันยังไงอ่ะมันรู้สึกว่าถ้าได้ใส่แล้วมัน ไม่รู้บอกไม่ถูก
มันมั่นใจไหมมะ
<laughs> มันมั่นใจเนาะ
แล้วก็มันเป็นการสร้างบุคลิกให้กับตัวเราด้วยมะนะ
ใช่
แล้วปกติชอบใส่แหวนไหมชอบใส่สร้อยครับมะ
ชอบทั้งนั้นทั้งแหวนทั้งสร้อยแต่ว่าสร้อยคอไม่ชอบ
ชอบ สร้อยคอไม่ชอบเพราะว่าสร้อยคอปกติแล้ว
เราจะปิดผ้า
เราจะใส่ผ้าคลุมใช่ไหมมันจะไม่ค่อยเห็นอาจจะเน้นเป็นแหวนกับสร้อยข้อมือนะครับ
ค่ะ ไม่เห็น เป็นแหวน ค่ะ
พูดถึงช่างมะนี่เป็นไงบ้างครับตั้งแต่ใช้บริการเข้ามาเนี่ย
ก็ดีนั่นแหละ เขาก็ทำดีนั่นแหละ
อ๋อปานีตเนาะ
จ้ะ
<laughs>
เอาละครับได้เวลาที่เราจะไปรับชมการทำแหวนมาลายูจากช่างคนดังแห่งเมืองจะนะจังหวัดสงขลากันแล้วนะครับการรังสรรค์เครื่องประดับในแต่ละชิ้นมีขั้นตอนที่หลากหลายและล้วนมีความสำคัญที่ต้องอาศัยความชำนาญและฝีมือที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากครับ ขั้นตอนของการทำแหวนหลักๆของช่างมะจะนะนะครับก็จะมีอยู่4ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือการรีดเนื้อเงิน 2. ขึ้นโครงแหวนขั้นตอนนี้มี2วิธีนะครับคือแบบตีและแบบทำบล็อก 3. ติดตั้งหัวแหวนและเพชรประดับ 4. การแกะสลักลวดลายมาลายูหรือลายไทยนั่นเองครับ
เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับของการที่จะทำแหวนมาลายูสวยๆงามๆที่เราเห็นชาวมุสลิมเขาใส่กันนะครับโดยเฉพาะในช่วง วันรีรายอนะครับเขาจะนิยมใส่กันมากนะครับทุกคนครับขั้นตอนแรกก็คือว่าเราต้องนำ เนี่ยตัวเนื้อเงินเนี่ยครับมาหลอมก่อนนะครับจากนั้นก็จะไปทำแบบกันใช่ไหมไปมะ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับคือรูปทรงของแหวนที่เราใส่เนี่ยจะเป็นรูปทรงไหนอยู่ที่ขั้นตอนในการแกะแบบนี้ครับใช่ไหมแบบมะ
ครับ
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่เราทำให้ทุกคนได้ดูวันนี้นะครับว่าขั้นตอนการขึ้นแหวน เขาทำกันอย่างไรนะครับนี่ติดตามกันเลยครับทุกคน
ครับ
ดูเงินแดงแล้ว จากเนื้อเงินที่เป็นแท่งนะครับผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะถูกเผานะครับให้ละลายเป็นน้ำเลยนะครับทุกคนโดยการใช้ไฟนะครับเผาแล้วก็จะมี ใต้โต๊ะนะครับที่เบมะของเราเหยียบปั๊มอยู่นะครับนั่นก็คือตัวลมนะ
ปั๊มลม
ปั๊มลมนะครับซึ่งเป็นปั๊มลมแบบโบราณนะแบบสมัยก่อนเลยแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
แบบโบราณแบบโบราณใช่ใช่ ใช่ใช่
คือไม่ใช้ เครื่องไฟฟ้าในการที่จะเป่านะครับใช้พลังตีนนี่แหละครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เอาละครับเริ่มจะละลายแล้วนะครับทุกคน คุณผู้ชมครับตอนนี้เนื้อเงินที่เป็นแท่งนะครับตอนนี้ได้ถูกไฟเผาละลายเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็จะเหลวเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เทลงไป
เทครับเทลงไปในเนี้ย
ในแบบเรานะ
ในแบบ
อ๋อ
ให้มันเป็นแท่งก่อน
ต้องทำให้เป็นแท่งก่อนนะครับนี่ เทลงไปแล้วนะครับนี่ครับ โอ้ แป๊บเดียวนะครับก็จะตัดตัวเป็นก้อนเลยนะครับทุกคนดูดิ
จมน้ำ
แล้วก็จุ่มน้ำนะครับ มาดูนะครับก็แท่งเงินแท่งนี้ที่ใบมะถือนะครับมันจะออกมาเป็นแหวนสวยๆครับจะสวยขนาดไหนติดตามชมกันครับ
โอเค
ขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอนอะไรครับแบมะ
ทุบให้เป็นแผ่น
ทำไมต้องทุบด้วยแบมะ
เป็นแผ่นไม่งั้นมันจะเข้าเครื่องรีดไม่ได้มันจะหนา
อ๋อเราจะทุบให้มันแบนๆก่อนนะแล้วก็จากนั้นก็จะนำไปเข้าเครื่องรีด
ครับให้มันเบนก่อน ครับ
อันนี้เป็นเนื้อเงินกี่เปอร์เซ็นต์ครับแบมะ
อันนี้เป็นเนื้อเงิน90กว่าครับ90กว่า
90 กว่านะ
ครับ90กว่าเงิน
แล้วปกติที่เขาทำแหวนก็คือ90กว่าหมดเลยใช่ไหมเนื้อเงิน
90 กว่าหมดเลยครับ
อ๋อ ถ้าเนื้อเงินมากๆนี้จะเป็นยังไงบ้างแม่มะ
อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น996ประมาณนั้นครับ
96นะจะเยอะหน่อยนะ
ครับ ครับ
อ๋อ
นี่พอเราทุบอย่างนี้มันจะแข็งเงิน ต้องเอาไปเผาไฟอีกทีนึงเพื่อทำการรีด
อ๋อ ครับ
ถ้ารีดอย่างนี้เลยมันรีดไม่ได้มันแข็ง
รีบไม่ไป กว่าจะได้แหวนหนึ่งวงให้เราได้ใส่สวยงามมันไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาแป๊บๆนะครับทุกคน
ไม่ใช่ง่าย ครับ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วก็มีหลายขั้นตอนมากเลยกว่าจะทำได้เนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญและประสบการณ์ของช่างนะครับ อย่างแม่ม่านนี่ก็เป็นช่างทำแหวนมากี่ปีแล้วครับ
โอ้30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้วนะครับทำแหวนมาเป็นร้อยๆวงเลยนะครับเป็นพันแล้วมั้ง
ครับ โอ้ เป็นล้านแล้ว
<laughs> เป็นล้านเลย แล้วลูกค้าเราเนี่ยมีลูกค้าที่ไหนบ้างครับแม่มะ
ทั่วไปครับทั่วไปทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเหรอต่างประเทศมีไหมแม่มะ
ครับทุกจังหวัดเลย มีครับมี
อ๋อ
เมื่อวานก็มีส่งมาเจ้าหนึ่ง
เหรอครับ
ครับ มาเลเซียสิงคโปร์ก็มีครับ
อ๋อครับผมโอ้ก็ส่งมาให้เราทำเลยนะแม่มะนะ
ครับครับใช่
โอ้โหจากต่างประเทศยังส่งมาให้ แม่มะเราทำเลยนะครับทุกคนแสดงว่าชื่อเสียงแม่มะนี่ไม่ธรรมดาจริงๆโด่งดังไปถึงต่างประเทศแล้วครับ
อ่อนตัวแล้ว
เริ่มอ่อนแล้วนะ จมน้ำ ปึ๊บ
อันนี้เย็นแล้ว
ครับ
จับได้เลย
ใช่ จากนั้นก็
จากนั้นก็เอาไปรีด
ไปสู่ขั้นตอนการรีดนะครับนี่ครับเครื่องรีดอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
นั่นน่ะ
นี่ก็เป็นเครื่องรีดแบบโบราณมากนะครับแบบ
กระทัดรัด กระทัดรัด
มันเข้ากับอายุช่างเลยครับ <laughs> จนเหนียวเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย
หากเอ่ยถึงแหวนแล้วนะครับทุกคนจะต้องรู้จักว่ามันเป็นเครื่องประดับที่คู่กับหนุ่มสาวชายหญิงทุกคนมันเป็นคู่กันนะครับที่ใครๆก็นิยมสวมใส่คู่กันเหมือนผัดกระเพราต้องใส่ไข่ดาวมะนาวยังต้องคู่กับส้มตำยังไงอย่างนั้นเลยครับแต่นอกจากจะใส่เพื่อความสวยงามแล้วและทำให้บุคลิกดูดีแล้วนะครับคนสมัยก่อนเขานิยมใส่เครื่องประดับเพราะความเชื่ออีกด้วยครับ
เอาละครับทุกท่านครับหลังจากที่เราทำการ ทุบแล้วนะครับเผาแล้วนะครับจุ่มน้ำแล้วนะครับทำสลับกันไปไม่รู้กี่รอบครับกว่าจะ ได้นี่ครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
กว่าจะได้เป็นโครงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่คือโครงของแหวนนะครับเนี่ยถ้าดูอย่างนี้คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับถ้าตกอยู่ริมข้างทางผมเดินผ่านนี่ผมก็เตะทิ้งนะคงไม่คิดว่ามันจะเป็นแหวนที่สวยงามได้นะแต่นี่คือขั้นตอนการทำนะครับมันยังไม่เสร็จนะครับเพราะแหวนแต่ละวงเนี่ยกว่าจะออกมาสวยงามได้มันต้องผ่านประสบการณ์แล้วก็ผ่านการรังสรรค์หลายขั้นตอนครับ ไม่แปลกเลยครับว่าทำไมแหวนแต่ละวงเนี่ยถึงมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีไปมะนะ มันอยู่ที่ขั้นตอนการทำแล้วก็อย่างแบมะเนี่ยก็จะเป็นช่างที่แบบเขาทำด้วยวิธีพื้นบ้านนะครับถ่ายทอดมาจากช่างปัตตานีดั้งเดิมเลยนะครับถ่ายทอดมาไม่รู้รุ่นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไปมะนะ
ครับครับ
ก็ยังคงความเอกลักษณ์นะครับการทำก็ยังเป็นแบบโบราณอยู่ทุกอย่างนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ แหวนวงนี้เนี่ย จะออกมา สวยงามกว่าที่เราเห็นตอนนี้แน่นอนครับคุณพันธ์ครับ ตามกันดูนะครับวงนี้ก็จะเป็นหัวอะไรครับแบบมะ
หัวกระเบน
เป็นหัวกระเบนท้องน้ำนะครับ
หัวปลากระเบน
นี่ก็เป็นลูกค้าสั่งเข้ามาลูกค้าจากที่ไหนครับแบบมะ
ลูกค้าเนี่ยลูกค้าแถวแถวนี้เอง
ร้านแถวนี้นะเขาเอา
ครับเป็นของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อของผู้ใหญ่บ้านเขาเอาหัวไอ้เขาเรียกว่าหางกระเบนที่เป็นหนามๆนะ
หางกระเบนใช่ใช่
เอามาให้เราทำแหวน
ครับ
แหวนวงนี้ก็น่าจะคนใส่น่าจะตัวใหญ่นะดูนะแบบมะนะพอดูแล้ววงมันค่อนข้างใหญ่มากเลย
ครับ <laughs>
เดี๋ยวมาดูนะมันจะออกมาเป็นยังไงต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวละขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ครับ
น่าเสียดายนะครับทุกคนครับเพราะว่าใบมาบอกว่า เนี่ยวงที่ลูกค้าสั่งเนี่ย ที่ทำจาก หัว หางกระเบนท้องน้ำเนี่ยมันเป็นวงที่พิเศษนะครับลูกค้าสั่งมาแบบพิเศษก็คือว่ามีเพชรล้อมรอบด้วยแล้วก็มีรายละเอียดของการแกะลายซึ่งใบมาบอกว่าวงนี้ถ้าทำจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ3วันนะครับผู้ชม เราก็อาจจะไม่ได้ดูตอนเสร็จนะครับแต่ไม่เป็นไรยังมีวงอื่นๆที่ใบมาทำใกล้ๆเสร็จก็มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับนี่คือหน้าตาของการขึ้นโครง แหวนโบราณนะครับนี่ขึ้นโครงประมาณนี้นะครับนี่ จากนั้นเขาก็จะไปทำการ ขัดแต่งนะครับแล้วก็ ตอกให้ได้สัดส่วนนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็สวยนะครับพร้อมที่จะนำไปแกะลายแล้วก็พร้อมที่จะใส่หัวแล้วนะครับทุกคนนี่ จากเหล็กเก่าๆจากเงินเก่าๆที่เราเห็นเมื่อกี้นะนี่แปลสภาพเป็นสภาพนี้คุณผู้ชม นี่ครับผ่านการตกแต่งการเคาะตีทำทรงจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขัดเงา ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูการแกะลายต่อนะถือว่าเป็นขั้นตอนที่น่าจะยากที่สุดนะแม่มาบอกเพราะว่าการแกะลายเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ต้องใช้ความ ประณีตอ่อนช้อยนะครับเพราะว่าลายแต่ละลายนี่มันก็จะไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันมีทั้งแบบลายมาลายูแล้วก็ลายแบบ เรียกว่าลายไทยนะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวไปดูใบมาแกะลายดีกว่าครับว่าจะมีวิธีการแกะลายแบบไหนแล้วออกมาจะสวยขนาดไหนครับ
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันช่างมะยังคงรับทำแหวนเป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงดูครอบครัว แหวนลวดลายมาลายู และแหวนลวดลายไทย ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ล้ำค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัส ถึงความงดงามของงานหัตถศิลป์ที่เต็มไปด้วยจินตนาการ และภูมิปัญญาที่ควรอยู่คู่ประเทศไทยไปตลอด
สุดท้ายนี้ก็ให้เบมะได้ฝากร้านหน่อยดีกว่าเผื่อว่ามี เพื่อนๆที่ดู รายการวิถีผ่านเลนวันนี้นะดูจากภาคอีสานหรือภาคเหนือสนใจอยากจะให้เบมะทำแหวนหรือจะส่งหัวแหวนมาให้เบมะทำเบมะโฆษณาหน่อยว่าสามารถทำได้อย่างไรบ้าง
ก็ ถ้าจะทำที่ผมก็เข้าไปที่เพจของผมนะเพจ Facebook อ่ะเพจรับทำแหวนเงินพิมพ์แค่นั้น
ครับ
รับทำแหวนเงินช่างมะ ก็ขึ้นแล้วครับ
สามารถที่จะโทรมาปรึกษาทักมาคุยได้
ก็โทรมาปรึกษาคุยได้ครับถึงไม่ทำยังไงค่อยทำเดือนหน้าหรือว่าปรึกษาดูว่าช่างมะทำได้ไหมก็โอเคโทรมาได้เลยครับ 24 ชั่วโมงผมรับสายหมด
ครับ ครับก็
ครับ
ผมก็ยืนยันให้อีกหนึ่งเสียงนะครับว่าถ้าคุณ มาใช้บริการที่ช่างมะทำแหวนที่จะนะนี้นะรับประกันว่าคุณจะได้ตรงปกแน่นอนคือคุณส่งมาคุณก็ได้ของกลับแน่นอนแล้วก็เรา ทำงานค้าขายด้วยอาชีพที่สุจริตไม่นั้นคงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอก30 กว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมใครที่สนใจก็นะก็ลองทักมาคุยแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแบมะมากนะครับที่มาสาธิตการ
ครับผม
ทำแหวนนะครับเพราะว่าอาชีพทำแหวนทุกวันนี้ก็เริ่มจะน้อยลงแล้วนะครับยังไงก็ฝากเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับใครที่สนใจนะครับขอให้มีใจรักแล้วก็อดทนนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะนำอาชีพช่างทำแหวนเนี่ยไปสร้างอาชีพเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวเหมือนแบมะได้นะครับขอบคุณมากครับแบมะสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับวะอะลัยกุมสลาม
เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานวิถีผ่านเลนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่เรื่องราวดีๆในสัปดาห์หน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกความมุ่งมั่นในการช่วยชีวิต ต้องการพื้นที่ที่พร้อม สนับสนุนความมุ่งมั่นของบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมบริจาคสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่ เพิ่มพื้นที่ เพิ่มความหวัง